Darling, you send me. I know you.
ผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีเว็บไซต์ที่จะแนะนำนะครับในการเพิ่มรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับครั้งละสองร้อยบาทนะครับผม อันนี้เป็นเว็บไซต์จริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับไม่เหมือนในพวก Facebook ที่ว่ามาโฆษณากันทำงานวันละสองชั่วโมงแล้วได้เงินเป็นพันอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่นะอันนี้ได้นิดเดียวนะครับผม อ่าก็คือเว็บไซต์ Toluna นะครับ Toluna Thailand นะครับลองพิมพ์ไปนะครับ Toluna วรรค ที เอช นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ในการตอบแบบสอบถาม นะครับจะมีผู้ประกอบการนะครับมา ลงแบบสำรวจ แบบสอบถามนะครับให้เราเข้าไปคลิกเข้าไปตอบนะครับอย่างเช่นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเขานะครับยี่ห้ออย่างเช่นเครื่องซักผ้ายกตัวอย่างนะไม่ได้อวยอะไรนะ อิเล็กโทรลัก มือถือ Oppo อะไรอย่างนี้นะ ตู้เย็นก็มีแม้กระทั่งไฟแช็กก็ยังมีนะครับผม ไฟแช็กนี้นะครับ มีลายลายลวดลายมาให้เราเลือกเลยนะครับว่าจะ ลวดลายอย่างไหนแบบไหนที่คนชอบนะครับที่คนชอบก็คือที่เราเป็นคนเลือกนะครับผม เขาก็จะเก็บข้อมูลเราไปนะเพศอายุปริญความรู้การศึกษาการทำงานแบบนี้ชอบลวดลายไหน เขา ยุคนี้เป็นยุคของข้อมูลอยู่แล้วนะครับผมใครที่กำข้อมูลของผู้คนเอาไว้เนี่ยก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับหลายอย่างได้นะครับผมการสมัครก็เนี่ยครับเข้าเว็บ Toluna นะครับ ใครที่ยังไม่มีรหัสก็กดลงทะเบียนนะครับสำหรับผมมีแล้วผมก็ล็อกอินเข้ามาเลย อินเทอร์เน็ตค่อนข้างช้านะครับผม เว็บไซต์ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะมีโพลนะครับหรือว่า Quick Vote ต่างๆนะครับโผล่ขึ้นมาก็คือ จะเป็นโพลของส, สมาชิกเพื่อนๆทั่วไปนี่แหละครับที่มาลงไว้สิ่งที่เขาอยากรู้อยากสนใจนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีรายได้ให้แต่อย่างใดนะอันนี้แค่ขำๆนะครับผม แต่ส่วนจะเป็นพวก Quick Vote หรือว่าพวกทีมงาน Toluna ที่เขามาลงเนี่ย จะมีรายได้นะครับคือสิบห้าคะแนนนะครับถ้าเราโหวต โหวตหัวข้อนี้ปุ๊บเราจะได้เลยสิบห้าคะแนนนะครับผม ซึ่งเป็นคะแนนที่น้อยนะครับสิบห้าคะแนนนะครับผมจะโชว์แบบสอบถามให้ดูนะครับเพราะแบบสอบถามเนี่ย จะ ได้คะแนนเยอะกว่านะ แต่มันจะนานๆมาทีนะครับไม่ได้มาบ่อย ตัวแบบสอบถามนี่ก็ไม่ใช่ว่า เออคือยังไงอ่ะเวลาในการทำก็ไม่ใช่ว่าน้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะนะแต่ก็ไม่ได้ว่าแป๊บเดียวอะไรเงี้ยก็สมควรแก่เวลานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมทำอันนี้คือประวัติการแลกเงินของผม นะครับผม หมื่นหนึ่งหมื่นหกพันคะแนนนะครับสามารถแลกได้สองร้อยบาท นะครับเข้าบัญชี paypal นะครับผม ก็คือเป็นเงินจริงเนี่ยสองร้อยบาทนะครับ ส่วนสามารถแลกเป็นของรางวัลอื่นๆก็ได้นะ แต่ผม ขอเป็นเงินดีกว่านะครับผม อ่าเรามาดูอะไรกันต่อดี จะสาธิตให้ดูก็ไม่ได้นะครับ แบบสอบถามหมดครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนนะครับ คือตรงนี้นะครับบัญชี paypal นะครับ ท่านต้องสมัคร paypal ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะลิงก์ลิงก์เงินนะครับ ในการที่จะสามารถถอนออกมาได้ ก็คือ paypal เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง Book Bank ของท่านหรือสมุดบัญชี หรือว่าบัญชีของท่านเนี่ยกับอินเทอร์เน็ต กับกระเป๋าตังค์อินเทอร์เน็ตนะครับผมก็คือ paypal นะครับพอเงินเข้า paypal แล้วเนี่ยก็สามารถโอนจาก paypal ไปยัง ธนาคาร ของท่านได้ คือสมุดบัญชีของท่านได้นั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่สมัคร paypal ก็ต้องสมัคร paypal ด้วยนะ สมัครแล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนของเขานะครับ นะ ดำเนินตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น username password ของ paypal นะครับ ให้เรานำ username ตัวนี้ไป ใส่ไว้ใน Toluna นะครับผม นี่ผมล็อกอิน paypal เข้าไปดูนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเงินของผมนะครับ มีอยู่ หกร้อย บาทนะครับ คือผมได้รับเงินจาก การตอบแบบสอบถาม มาแล้วทั้งหมด สาม รอบนะครับ ก็คือรอบละ สองร้อย บาท นะครับ เดี๋ยวดูรายการนะครับ ว่าอันนี้ยังแสดงไม่ครบ ต้องเลือกเป็นของปีนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะเห็นว่าผมได้รับเงินมา สาม รอบก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สิบสี่ กรกฎาคม แล้วก็ สิบเก้า กรกฎาคม นะครับ นี่คือได้รับเงินรอบละ สองร้อย บาท แต้มก็ ห้าหมื่นสี่พัน แต้มนะครับ แบบสอบถามแต่ละตัวเนี่ยก็จะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง หกพัน แต้มเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดช่วงไหนมีแบบสอบถามเยอะนะครับ บวกกับเรามีเวลาว่างในการตอบเยอะ เราก็จะ ค่อนข้างมีรายได้เยอะนะครับ ในในเวลานั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอะไรดี <coughs> อืม จะพูดถึงเรื่องอะไรต่อดี เดี๋ยวผมขอคลิกดูก่อนนะครับ อ๋อดูเรื่อง ของรางวัลนะครับผม ของรางวัลที่เราสามารถแลกได้นี่นะครับ ก็จะมีดังรูปที่เห็นนะครับ มีบัตรนะครับ gift voucher ของ Big C Top Pizza Amado นะครับ แล้วก็ Tesco Lotus แล้วก็ paypal นั่นเองนะครับ เราอยากได้เป็นอะไรเราสามารถแลกเป็นสิ่งนั้นได้เลยนะครับ แต่ผมขอเป็นเงินนะครับ ผมขอเป็น paypal paypal เนี่ยท่านก็ถ้ามีไว้ไม่จำเป็นต้องถอนออกมาก็ได้ก็คือ เอาไว้ซื้อของใน Lazada ก็ได้นะครับ ซื้อของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ซื้อ ขำๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ หกร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ ซึ่งไม่ไม่เพียงพอต่อการแลกนะครับ อ่า ก็อยากจะมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับดูนะ ว่า สำหรับคนที่อยากจะหารายได้เสริมนะครับ เล็กๆน้อยๆ <laughs> ไม่ใช่ว่าได้เป็นกอบเป็นกำอะไร แต่ก็ อาจจะ มีประโยชน์สำหรับบางคนนะครับที่ มองหาอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม